เอาไปอ้วนอาตาไปตักน้ำใส่โมงมาตา
เทไปก่อนนะไป
แกมันคาย
นี่เนม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูออนทัวร์นะครับเพื่อนๆนะวันนี้นะ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ทะเลนะครับ ผมในทะเลครับ ผมจะมาหากับข้าวครับ วันนี้มากับลูกชายครับ แบบนั้นนะครับ วันนี้เราจะมาหาอะไรลูกวันนี้บอก หอยอะไรลูก หอยแมงภู่ สวัสดีครับก่อนเร็ว เดี๋ยวพาเพื่อนๆลงไปดูนะ ไอ้หนูไปเอาถุงมาเลยลูกไป ถุงปุ๋ยอะ
ตรงนี้เลย
ไหนอะ ครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆลงมาดูนะครับนะว่าหอยมาอยู่ยังไงนะ โอ้แต่น้ำก็ลงลึกจัง
หอยเยอะเลย มันแทงลึกมันแทงลุกไหมอะพ่อ
ฮะ
มันแทงทะลุไหมอะ
ไม่รู้มันใหญ่ตาใหญ่หรือเปล่าไม่รู้
ไม่หอยเม่นนี่
เนี่ยมันอยู่ใต้เนี่ยเพื่อนเนี่ยเห็นไหม มันจะอยู่ โขดเกาะปูนอยู่อะครับ
พ่อโทรศัพท์นะ
พอรู้แล้วโทรศัพท์แป๊บนึง เนี่ยเพื่อนเนี่ย มันเกาะปูนอยู่เนี่ย ลูกยังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็เทสได้ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่เลยเพื่อน
แต่มันใช้ได้
นี่ครับใช้ได้อยู่ครับ หนึ่งในอยู่แต่ลูกยังไม่ใหญ่มาก โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมลงหาหอยก่อนนะครับนะ
ไหนพ่อได้รู้เท่าไหร่
เอาลูกก่อนนะ
ไปเอาใหม่ก่อน
นะครับเดี๋ยวผมหาหอยแป๊บนึงเดี๋ยวผมว่าถ้าได้มายังไงเดี๋ยวให้ดูนะครับเพื่อนๆนะ นี่นั้นเพื่อน ผมก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ผมได้มาน่าจะประมาณสัก10 กว่าโลครับเกือบ20 โลนะเพราะลูกใหญ่มากเดี๋ยวให้ดูลูกนะครับ นี่ครับผม เนี่ยดูในสอบกันก็ได้ เห็นไหมอะสะท้อนแสงด้วยดิ นี่ครับลูกใหญ่มากเดี๋ยวไปดูนะ
พ่อ
นี่ครับเปรียบเทียบใส่ ไฟแช็กนะครับเพื่อนๆนะ นี่ยังไงครับ ลูกใหญ่มากครับ ได้อยู่ครับแต่กะไม่ถูกได้มาสัก10 กว่าโลครับเกือบ20 โลแหละประมาณเนี้ย นี่ครับผม ยังไงอ่ะ ใหญ่จริงครับ นี่ครับ มันต้านแสงอ่ะ แบบนึงนะครับ ตามไหนดี วันนี้เลยดีกว่า เห็นไหมครับ บางทำปะแล้วก็มีพวกนานามาตกปลานะครับตรงหัวมุมสะพานนะ เพื่อนเดี๋ยวผมก็เอาหอยนะครับกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอที่บ้านครับผม
เอาไปอ้วนอาจารย์ไปตักน้ำใส่โฟมจ้า
เทไปก่อนนะไป
แกมันคาย
เฮ้ยเนม
กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆนี่ เห็นนะครับ ลูกใหญ่ น่าจะอยู่ประมาณสัก2 นิ้ว2 นิ้วกว่านิดๆ
ถ้าจะรู้เขาว่าเลย ไม่ใช่จริงโล30ก็มีคนกิน
อยากกินหน่อยเป็นนางลม
50ก็ยังมีคนกินใช่โล
เนี่ย แฟนถามว่าโล30 บาทมี
ใช่โล 30ได้เลยอะ
โลละ30 บาทมีคนกินไหมเพื่อน
เฮ้ยเห็น30ได้เลยบอกให้
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูตอนทำเสร็จนะครับเพื่อนนะ
แม่ แม่
คุณรอกินครับนี่ ยังไงครับ แกะดิลูก
แกะไม่ออกอ่ะ
เอาไปช่วย
ว่านี่ฉุกอย่าง
มาสุกแล้วดูเนื้อดิ
อุ้ยร้อน ของกรุบกรวย
หวานไหม
หวาน อร่อย ถ่ายแล้ว
เอากินไหม เอาแกะได้ไหมอ่ะ แกะได้ไหมเออแกะได้ใส่ในนี้ไว้
อร่อย อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย อร่อย คลิปนี้กด subscribe ให้พ่อด้วยนะ
บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
<laughs>